ถามว่าภัทรเคยโดนบูลลี่ไหมเราต้องดูว่าคนที่เขาพูดกับเราเนี่ยเขามีความสำคัญต่อชีวิตเรามากแค่ไหนสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับภัทรอีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยภัทรมาชวนทุกคนคุยในเรื่องที่เป็นปัญหาอย่างมากสำหรับคนที่เริ่มต้นลดน้ำหนักนะคะจริงๆแล้วเนี่ยปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญเนาะเพราะว่าหากคุณไม่สามารถที่จะผ่านปัญหานี้ไปได้นะคะคุณอาจจะไม่สามารถลดไขมันได้เลยนะคะซึ่งปัญหานั้นก็คือการโดนแซะนะคะโดนแงะโดนบูลลี่เนาะตอนที่เราเพิ่งเริ่มต้นลดน้ำหนักนะคะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้ทุกคนกด subscribe ช่องนี้และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ภัทรอัพคลิปนะคะสาระดีๆเนี่ยมีมากเลยนะคะในช่องนี้และที่สำคัญคือแหมทำเป็นฟิตของเราไม่ได้มีเพียงแค่ช่อง YouTube เท่านั้นแต่เรายังมี Facebook ไอ จี และ Twitter ให้ทุกคนไปติดตามนะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะภัทรต้องบอกก่อนเลยว่าภัทรเป็นหนึ่งในคนที่โชคดีมากๆเลยเพราะว่าภัทรเนี่ยเป็นคนที่ลดน้ำหนักลดไขมันแล้วไม่เจอเหตุการณ์บูลลี่หรือว่าคนมาพูดจาให้เจ็บช้ำน้ำใจนะคะคือเอาจริงๆนะภัทรต้องบอกสารภาพตามตรงเลยว่าภัทรเองก็จำไม่ได้ว่ามันมีคนมาบูลลี่ภัทรหรือเปล่าแต่ว่าในใจภัทรมันไม่มีอะไรติดค้างนะคะก็เลยรู้สึกว่าเออช่วงนั้นคงไม่มีใครมาบูลลี่เราเราคงโฟกัสแค่ตัวของเราเองนะคะและที่สำคัญเนี่ยพอนึกย้อนไทม์ไลน์ไปแล้วนะก็จะค้นพบว่าภัทรเริ่มลดน้ำหนักนะคะตอนที่ภัทรปิดเทอมดังนั้นนะคะโอกาสที่ภัทรจะเจอผู้คนก็เลยน้อยช่วงที่ภัทรจะต้องเจอผู้คนจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงที่พอปิดเทอมไปสักพักหนึ่งเราเริ่มลดน้ำหนักได้แล้วนะคะเราไปฝึกงานช่วงนั้นภัทรก็มีหุ่นที่โอเคแล้วนะประสบการณ์ก็เลยเป็นการที่คนเข้ามาถามมากกว่าว่าทำอย่างไรนะคะเราถึงดูผอมลงทำอย่างไรเราจึงลดไขมันได้สำเร็จนะคะน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าภัทรเลยไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการโดนบูลลี่ในช่วงลดน้ำหนักแต่ถามว่าภัทรเคยโดนบูลลี่ไหมกับเรื่องอื่นๆในชีวิตแน่นอนค่ะทุกคนการที่คนหลายๆคนนะคะมาอยู่ในสังคมเดียวกันมาจากครอบครัวที่แตกต่างมาจากความคิดมาจากพื้นฐานนะคะที่ไม่เหมือนกันเนี่ยดังนั้นไม่แปลกเลยนะคะที่เขาจะมีวิธีการนะคะแสดงออกต่อเพื่อนร่วมทีมต่อเพื่อนร่วมงานต่อเพื่อนร่วมสังคมนะคะในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปคนนะคะที่จะสร้างปัญหาให้เราก็คือคนที่เขาพูดไม่คิดนะคะหลายครั้งนะคะคนที่พูดไม่ดีคนที่เขาพูดออกมาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายจิตใจของเราหรอกแต่ว่าเขาพูดไปนะคะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำพูดเหล่านี้มันไม่ดีคำพูดเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกแย่นะคะเราเองนะคะในบางสถานการณ์ก็เป็นคนที่เป็นคนร้ายๆเป็นคนที่พูดนะคะทำให้คนอื่นรู้สึกเสียใจได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยหากเรานะคะเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะให้เราคิดไว้เลยว่าโอเคมีคนมาพูดกับเราแบบนี้แล้วเราเรารู้สึกไม่ชอบแล้วเรารู้สึกแย่นะคะสิ่งหนึ่งเลยค่ะที่เราควรจะเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้นะคะก็คือเราต้องพยายามอย่าเป็นคนนั้นอย่าเป็นคนใจร้ายโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะเรียนรู้ได้นะคะจากการที่เราถูกพูดจาไม่ดีใส่ จริงๆแล้ววิธีการจัดการนะคะกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยมีหลายแบบมากๆมันมีวิธีการจัดการกับคนที่เขามาพูดกับเราและการจัดการกับตัวของเราเองนะคะภัทรขอพูดถึงกรณีแรกก่อนกรณีแรกนะคะกรณีที่เราจะไปจัดการกับคนที่เขาพูดเนาะภัทรไม่ได้หมายความว่าให้คุณแบบไปด่าเขากลับนะคะเพราะว่าการด่ากลับเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างยิ่งบานปลายนะคะแล้วก็มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ยเมื่อเรารู้นะคะเราไม่ชอบให้คนอื่นพูดไม่ดีใส่เราไม่จำเป็นต้องพูดไม่ดีใส่คนนั้นนะคะสิ่งที่เราต้องดูเป็นอย่างแรกเลยนะคะเราต้องดูว่าคนที่เขาพูดกับเราเนี่ยเขามีความสำคัญต่อชีวิตเรามากแค่ไหนถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ห่างไกลนานๆทีเจอกันเป็นใครก็ไม่รู้นะคะรู้จักกันผิวเผินมาจากไหนก็ไม่รู้นะสิ่งที่เราทำก็คืออย่าไปใส่ใจคำพูดเขาไม่ต้องสนใจไม่ต้องจัดการอะไรเขาเลยเพราะว่าเราแทบไม่ต้องใช้สังคมเดียวกับเขาเลยด้วยซ้ำนะคะคำพูดของเขาเนี่ยมันเป็นคำพูดที่เขาพูดออกมาแล้วเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาเคยพูดกับเราคือเขาพูดออกมาด้วยความไม่ใส่ใจด้วยความไม่ตระหนักในคำพูดนะคะคือภัทรไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นเรื่องของสังคมหรือเปล่านะคะหมายความว่าจริงๆสังคมไทยเองเนี่ยก็มีพฤติกรรมประหลาดๆโดยการที่ชอบทักเรื่องของรูปร่างนะคะของคนชอบทักเวลาที่คนมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปหรือว่าชอบเอ่อพูดแบบเหมือนแซวมั้งใช้คำนี้ได้ไหมอ่ะเหมือนแซวอ่ะเพื่อให้เขารู้สึกสนุกสนานแต่ว่าคนโดนพูดใส่เนี่ยมันไม่ตลกมันไม่รู้สึกสนุกเลยนะคะดังนั้นเนี่ยภัทรว่าส่วนนี้เองนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยพูดออกมาไม่คิดทำร้ายจิตใจคนอื่นนะคะไม่ต้องไปบอกให้เขาแก้นะคะเพราะว่ามันยากที่คนคนหนึ่งจะเข้าใจอะไรในเวลาอันสั้นโดยเฉพาะการปรับปรุงตัวนะคะให้เป็นคนที่ดีขึ้นเนี่ยมันต้องอาศัยเวลาคนคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้เอ่อดีขึ้นด้วยคำพูดของเราเพียงครั้งเดียวหรอกนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์นะคะแล้วก็เสียเวลาชีวิตเราด้วยเนาะที่จะไปอธิบายแต่หากว่าคนคนนั้นเป็นคนใกล้ชิดเราเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเป็นคนที่เราแคร์เป็นคนที่เราต้องใช้ชีวิตด้วยนะคะคนพวกนี้เนี่ยเราอาจจะต้องพูดกับเขาดีๆนะสิ่งหนึ่งที่ภัทรรณรงค์อย่างมากเลยนะคะคือการพูดจาไม่ดีใส่เนี่ยเมื่อเขาพูดไม่ดีใส่เราเราไม่จำเป็นจะต้องพูดไม่ดีใส่เขาสิ่งที่เราจะทำได้ก็คืออธิบายกับเขาไปตรงๆโดยที่เราอ่ะไม่ต้องตำหนิเขาด้วยซ้ำนะคะวิธีการที่ภัทรจะแนะนำก็คืออันนี้ภัทรแนะนำไปหลายคนมากๆเลยนะคะหากเวลามีคนพูดไม่ดีกับเราพูดว่าแบบเออจะทำได้หรอคนอย่างแกทำไม่ได้หรอกทำไปทำไมมากินของอร่อยกันดีกว่านู่นนี่นั่นนะคะเวลาที่คนใกล้ชิดของเรานะคะมาพูดไม่ดีใส่เราให้พูดแบบนี้ไปเลยค่ะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เรารู้ว่ามันยากนะคะและเราก็ต้องการกำลังใจเราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเราจะทำได้ไหมแต่เราจะพยายามอย่างเต็มที่และเธอเองอ่ะก็สามารถที่จะให้กำลังใจและมีส่วนช่วยผลักดันเราให้ไปถึงจุดหมายได้ตอนนี้เราต้องการกำลังใจมันจะดีมากๆเลยถ้าเธอมาเป็นกำลังใจให้เราหรือว่าเธอทำให้เรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำมันจะเป็นไปได้คือวัดเชื่อว่าถ้าคนที่เรารักนะคะหรือว่าเพื่อนสนิทเราหรือแฟนเราหรือคนที่มาพูดไม่ดีใส่แต่เขาหวังดีกับเราจริงๆเนี่ยเขาก็น่าจะฉุกคิดได้สักนิดนึงว่าไม่ควรจะพูดจาทำร้ายจิตใจเราและ จริงๆแล้วเขาเองก็มีบทบาทสำคัญที่จะช่วยทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้เหมือนกัน สรุปแล้วนะคะ การจัดการกับคนรอบข้างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ มันขึ้นอยู่กับความสนิทนะคะ หากไม่สนิทเนี่ยไม่ต้องใส่ใจเลย เลิกเลย คือไม่ต้องคุย คือปล่อยผ่านไปอยากจะพูดอะไรพูดนะคะ อย่างที่สองค่ะ ถ้าเป็นคนสนิทเนี่ยมันก็มีวิธีการพูดนะคะ พูดไปเลยพูดตรงๆนะคะ พูดแบบจริงใจแล้วก็พัดเชื่อว่าถ้าคนที่เขาหวังดีกับเราเนี่ยเขาจะช่วยเราอย่างเต็มที่ แต่สิ่งที่พัดพูดไปก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ การที่เราไปจัดการคนอื่น การที่เราไปแคร์คนอื่น พยายามจะเปลี่ยนคนอื่นเนี่ยยังไม่ใช่สิ่งที่จะเป็น key success ที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เรานะคะ สามารถที่จะลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันได้สำเร็จ หากเรานะคะสามารถที่จะปรับ mindset ปรับความคิดของเราได้ ให้เรามีสติ ให้เรารู้สึกไม่โกรธ ให้เรารู้สึกสามารถทำมันได้ต่อไป และมีกำลังใจมากขึ้นเนี่ย มันจะเป็นผลดีเสียมากกว่า ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ภัทรจะแนะนำก็เลยมีดังต่อไปนี้ค่ะ หากมีคนมาพูดกับเราว่าเราจะทำไปทำไม ทรมานตนเองเปล่าๆ กินแบบนี้จะอร่อยหรอ มากินแบบธรรมดาดีกว่า กินชานมไข่มุก กินขนม กินของทอดอร่อยกว่าตั้งเยอะ ชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเราก็ต้องมีความสุขกับการกินสิ ภัทรว่าหลายคนนะคะ อาจจะเคยมีประสบการณ์กับคำพูดเหล่านี้เนาะ สิ่งที่ภัทรอยากจะให้ทุกคนนะคะ คิดไว้เลยในใจก็คือ ไม่ต้องไปสนใจคำพูดเหล่านี้เลยค่ะ แน่นอนว่าของที่เขาพูดมาหรือพฤติกรรมที่เขามีหรือสิ่งที่เขาบอกให้เราทำเนี่ย มันอาจจะสร้างความสุขให้กับเราชั่วครู่ชั่วคราวนะคะ แต่มันไม่สามารถทำให้เรามีหุ่นที่เราอยากจะมีได้ เราอาจจะมีความสุขสักสิบนาทียี่สิบนาทีตอนที่เรากินของทอด ตอนที่เราเครียดแต่สังเกตว่าทุกครั้งที่เรากิน เราจะมีอาการตัวบวมมากยิ่งขึ้น เราจะเพิ่มการสะสมไขมัน เราจะไม่ได้หุ่นที่เราต้องการ และสุดท้ายเราจะรู้สึกผิดกับสิ่งที่เราทำ ดังนั้นนะคะ เห็นไหมว่าการที่เรามองแค่ระยะสั้นเนี่ย มันไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ อยากให้มองว่าอาหารที่เรากินนะคะ มันเป็นอาหารที่ดีแล้ว จริงๆแล้วมนุษย์นะคะ ควรจะเลือกอาหารอะไรที่เรากินแล้วมันดีต่อสุขภาพ อะไรที่จะทำให้เราไม่ป่วยตอนแก่ อะไรที่จะทำให้เรามี self confidence อะไรที่จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจทำให้เราหุ่นดีขึ้นเนี่ย เราก็ควรจะทำแบบที่ไม่ลังเล มันกำลังจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เราจึงควรจะทำนะคะ ไอ้ความสุขชั่วครู่ชั่วคราวเนี่ย ภัทรบอกเลยว่ามันก็มีได้บ้างนะคะ แต่ว่าคนที่มีวินัย คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มักจะมองในระยะไกลมากกว่า ดังนั้นเนี่ยหากมีคนมาชวนเราทำอะไรแบบนี้ เราก็บอกไปเลยว่า เออ มันก็คงจะทำได้บ้างแค่บางโอกาส แต่ว่าตอนนี้เราขอโฟกัสในสิ่งที่เราควรจะทำก่อน ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนมาพูดว่าอย่างคุณอะทำไม่ได้หรอกลดความอ้วนไปก็เท่านั้นเดี๋ยวก็กลับมากินเดี๋ยวก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิม ให้เราคิดแบบนี้ค่ะว่าไม่ว่าเขาจะพูดยังไงนะคะ มันเป็นแค่ความคิดเห็นของเขา เราอาจจะทำได้หรือทำไม่ได้ก็ได้แต่เราก็ควรจะพยายามอย่างเต็มที่ถ้าเราทำไม่ได้มันจะเสียหายอะไรอย่างมากก็แค่กลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่ถ้าเราทำได้ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมว่ามันมีแต่คุ้มกับคุ้มยังไม่มีเหตุผลไหนเลยค่ะที่จะทำให้เราไม่ควรจะทำสิ่งที่สำคัญนะคะคุณอย่าไปกลัวค่ะว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จสิ่งหนึ่งที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยก็คือความไม่ประสบความสำเร็จความล้มเหลวเป็นสิ่งที่คนสำเร็จต้องเจอคุณอาจจะล้มเหลวในครั้งนี้แต่ครั้งหน้าคุณก็สามารถทำให้มันสำเร็จได้และความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องน่าอายหลายๆคนค่ะเขาไม่เคยจดจำด้วยซ้ำว่าเราล้มเหลวมากี่ครั้งแต่วันที่เขาจะจำคือวันที่เราประสบความสำเร็จเราไม่ต้องคิดอะไรมากแค่พยายามทำมาอย่างเต็มที่สุดท้ายค่ะสิ่งเหล่านี้สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณไม่ได้เกิดขึ้นกับคนพูดเกิดขึ้นกับตัวคุณเท่านั้นคุณทำคุณได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องแชร์ความสำเร็จกับใครเห็นไหมว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มหากคุณเจอคนมาพูดว่าเฮ้ยหุ่นแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วจะไปลดทำไมไม่เห็นจะอ้วนเลยไม่ต้องลดหรอกเดี๋ยวผอมเดี๋ยวเหี่ยวเดี๋ยวโทรมแปลว่าคนเหล่านั้นค่ะยังไม่เข้าใจในหลายๆเรื่องการลดน้ำหนักการลดไขมันการทำให้ตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้นการทำให้ตัวเอง firm ขึ้นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องดูโทรมดูอ้วนหากคุณไม่ได้อดอาหารคุณลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะเหี่ยวคุณจะโทรมและพัชจะบอกว่าหุ่นที่พึงพอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะเขาชอบไม่ได้หมายความว่าเราชอบและเราควรจะแคร์ใครมากกว่ากันคะระหว่างเขากับเราแน่นอนเราควรที่จะแคร์ตัวเองมากกว่านะคะเพราะว่าไม่มีใครนะคะรักเราเท่าตัวของเราแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปแคร์คำพูดคนอื่นเลยค่ะหลักใหญ่ใจความนะคะของคอนเทนต์นี้ของเรื่องวันนี้ที่พัชจะพูดนะคะก็คือการที่คุณอย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่นค่ะเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นคุณก็แค่โยนทิ้งมันไปและเอาเสียงที่อยู่ข้างในใจของคุณนะคะออกมาผลักดันพยายามจินตนาการถึงภาพวันที่คุณทำแล้วมันสำเร็จวันที่คุณมีหุ่นดีวันที่คุณได้ใส่สภาพที่คุณตั้งใจวันที่คุณเดินไปไหนคุณก็มั่นใจและทำอะไรได้อย่างเต็มที่นี่แหละค่ะคือผลของคนที่มีวินัยของคนที่มีความตั้งใจนะคะทุกคนคะไม่ต้องรีรอค่ะเราอยากได้อะไรเราทำแบบนั้นทำไปเลยค่ะหวังว่าวันนี้นะคะทุกคนคงได้กำลังใจแล้วก็อย่าไปสนใจคำบูลลี่คำแซะอะไรมากมายนะคะเพราะว่าบางคนพูดแล้วเขาก็ไม่จำด้วยซ้ำนะคะดังนั้นเนี่ยสนใจเพียงแค่เราจะทำอะไรดีกว่าค่ะวันนี้นะคะถ้าใครอยากได้กำลังใจนะคะพันแนะนำเลยว่าคอมเมนต์ลงไปเลยค่ะพันจะให้กำลังใจทุกคนอย่างเต็มที่เพราะพันรู้นะคะว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังจะทำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายหลายคนนะคะอาจจะทำแล้วผิดหวังมาหลายครั้งแต่ทุกคนคะเราสามารถเริ่มใหม่ได้เราสามารถจะไปต่อได้ค่ะเมื่อไหร่ที่เรายังไม่สำเร็จนะคะไม่ได้หมายความว่าล้มเหลวแต่แค่มันยังไม่สำเร็จแค่นั้นเองเราต้องพยายามต่อไปค่ะเพื่อให้สำเร็จให้ได้สู้ๆค่ะทุกคนวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย